สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมโค้งสุดท้ายครับอาจารย์นิรนามงวดวันที่16ธันวา68เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับงวดที่แล้วเห็นบ่พอเพิ่นบอกว่าให้ระวังเลขเบิ้ล เพิ่นก็ให้ไว้เลขเบิ้ล1122 6699เลขมันก็มา22เนาะ งวดนี้ เพิ่นก็ว่า อัน ลองเบิ่งเด้อลองพิจารณาเบิ่งแต่ว่าเลขเบิ้ลเพิ่นยังว่าเพิ่นยังมักอยู่ ถ้าเลขเบิ้ลงวดนี้ เพิ่นมัก55แต่บ่ฮู้ดอกว่ามันสิมาเบิ้ลหรือมันสิมาหามหรือมันสิมาเบิ้ลหน้าหรือเบิ้ลหลัง เพิ่นก็บอกบ่ได้แต่ว่า มักงวดนี้มักเบิ้ล55ว่าซั่น ตัวเดียวเพิ่นว่า แต่ถ้าผู้ใดอยาก ยกเบิ้ลก็เอาที่สะดวกบัดนี้เพิ่นก็เลยให้เลขมาเลขตารางมานะครับเนาะ งวดนี้ก็เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขมันสิมาตัวใดเนาะ ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่ง บัดนี้บ่าวน้องก็เลยถามความฝัน ถามว่าพ่อฝันบ่ เล่าก็ว่า ฝันอยู่ จำได้บ่ที่บ่าวน้องเคยบอกให้ฟังว่า อัน คนที่ฝันเห็นรถหลวงปู่ที่จอดอยู่กระท่อม เป็นผู้ใด กับอาจารย์นิรนามนี่แหละที่บ่าวหนองบ่ทันได้มาเว้าก็คือ บ่าวหนองเอาไว้ถ้าเว้าพร้อมกันกับอัน เลขตาราง เฮ็ดเป็นคลิปเดียวไปเลยเนาะเฮ็ดเป็นคลิปเดียวไปเลยเอาเลขหยังก่อน เอาเลขตารางก่อนเนาะ เอาเลขตารางก่อนแล้วจังเอาเลขฝัน จังเอาความฝันเพิ่นจังฟังความฝันเพิ่นเลขตารางของพ่อเพิ่นนะครับเด้อตรงกลางเพิ่นเขียน0ให้ ตรงกลางเพิ่นเขียน0 3ตัวข้างบนเพิ่นเขียน8 5 4ข้างล่าง3ตัวข้างล่างแถวล่างเพิ่นเขียน1 9 7 8 5 4 0อยู่ตรงกลางแล้วก็197เพิ่นบอกว่า ลองพิจารณาเบิ่งลองจับคู่เบิ่งเพิ่นว่าจังซี่นะ งวดนี้ ลองเบิ่งเด้อแต่ว่าอย่าถิ่ม55เด้อเพิ่นว่า จะเอามาใส่55หยังก็ได้558 554 550 551 559 557อันนี้คือเพิ่นบอกเป็นแนวทาง ถ้ามักเด็กติดหาเด้ถ้ามัก55เพิ่นว่าจังซี่นะ85 84 54หรือสิเป็น50 80 40 10 90 07ได้เบิดครับ97 91 17 14 15 18หรือสิเป็น89 87ก็ได้ครับ ก็ลองเบิ่งลองจับคู่เบิ่งเพื่อเฮามัก ลองเบิ่งครับเด้อแต่ว่าเลข ติดหาเด้อ55ถ้าเป็นเลขเบิดมัก55ก็ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่16 ธันวา68ครับส่งท้ายปีนะครับเนาะก็ลองเบิ่งเด้อลองพิจารณาเบิ่ง แล้วก็ พอแล้วว่า ไอ้อิหยังอ่ะ สิว่าหยังลืม <laughs> ว่าสิว่าหยัง หลงเหรอหลงคำบอกเจ้าของบ่นี่ ก็ลองเบิ่งนะครับเด้อลองพิจารณาเบิ่ง บัดนี้ มาฟังเลขฝันเพิ่น เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ ขับรถให้ปู่นั่ง รถเก๋งคันนั้นล่ะเพิ่นว่า ได้ขับรถให้ปู่นั่ง เพิ่นว่าฝันดีนะ เพิ่นก็ว่าวันนี้เพิ่นก็เลยว่า ลองเบิ่งทะเบียนรถบ่าวหน่องก็เลยว่า เบิ่งเลขตาราง กับทะเบียนรถ มันก็คล้ายกันนะครับเนาะ บัดนี้ทะเบียนรถมันก็8459ทะเบียนรถคันที่จอดอยู่กระท่อมปูนะ8459นี่คือ ทะเบียนรถบัดนี้มาเบิ่งในเลขตารางเพิ่น ก็มีทั้ง4ตัวเลยมีทั้ง84แล้วก็59พอแล้วก็ว่า นี่แหละ มักเลขชุดนี้แห้งว่าซั่น8459นี่4โตนี่ มักแห้งว่าซั่น ก็บ่แน่ได้เนาะอิหยังมันก็เกิดขึ้นได้ก็ลองเบิ่งเด้อ ลองเบิ่ง มีทั้งเลขฝันแล้วก็เลขตารางนะครับเนาะ งวดนี้ หวังว่าเฮาสิได้จับเงินหมื่นจับเงินแสนจับเงินล้านไปนะครับหลายคนถามมา ว่าอาจารย์นิรนามมื้อใดสิให้เพิ่นให้มาแล้วบ่าวหน่องก็มาเว้าสู่ฟังนะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเดี๋ยว บ่าวหน่องมีตัวเลขหยังบ่าวหน่องก็สิฝากลงให้เบิ่งเพราะว่า อัน มันสิใกล้มือล่ะเลขปู่ก็ยังบ่ทันได้ขอนะครับเนาะเลขปู่ก็ยังบ่ได้ขอบัดนี้พี่นาง ทักมาบอก เพิ่นจุดธูปครับงวดนี้เพิ่นจุดธูปเพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็จุดธูปเพิ่นบอกว่า จะเอาไว้แต่ซื้อไทย แล้วเพิ่นก็สั่งลอตเตอรี่ไปแล้วล่ะ เพิ่นสั่งไว้บ่หลายดอกเพิ่นว่าเพิ่นสั่งไว้ประมาณ 5-6 ชุด เลขตัวนี้นะ หางเดียวเม็ดเดียวเลขธูป เพิ่นฝันเพิ่นก็เลย ลองจุดเบิ่ง เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันว่าเลขที่พี่นางเพิ่นจุดได้ตัวใดแล้วเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว เพราะว่าเลขที่เพิ่นได้มานี่ เป็นเลขธูปครับ ของพี่นางเนาะครับเนาะเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันมาชมกันนะครับเนาะอ่ะย้ำเลขตารางพออีกรอบนึงครับผมตัวกลางเป็น0นะครับ3ตัวข้างบนเพิ่นเขียน8 5 4 8 5 4 3ตัวข้างล่างมันเขียนแถวล่างมันเขียน197 8 5 4แล้วก็0แล้วก็197นี่คือเลขตาราง แต่ยาถิ่มก็คือ55เห็นไหม55 เราว่าเรายังมักอยู่เลขติดเบิ้ล แล้วก็ เพราะว่างวดว่างหัน งวดใดที่มันออกเลขหาม646เป็นบ่ บ่แน่เด้ อาจสิ545 585 595 575 515มันก็เป็นไปได้เบิดเด้ อันนี้คือบ่าวหน่อง ลองจับเบิ่ง ลองจับเบิ่งเพราะว่าเลขมันเป็นเลขวันอังคารเนาะเลขวันอังคารงวดใดที่มันออก646นะ ก็เป็นเลขวันอังคารคือกัน อย่าถิ่มอย่าประมาทครับเลขมันสามารถมาได้ ทุกโตครับ เนาะแล้วก็เลขฝันของเพิ่นนะครับเด้อทะเบียนรถ8459นี่คือทะเบียนรถที่จอดอยู่กับทอมปู เพิ่นฝันว่าได้ขับรถให้ปูนั่ง เอาทั้งเลขฝันแล้วก็เอาทั้งเลขตารางมาอยู่นำกันเลย ต่อขี้ขานอ่านหลายคลิป <laughs> คลิปเอากันขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่16ธันวาคม68ส่งท้ายปีครับ จะสิพูละวันที่16เขาได้เงินก้อนใหญ่แล้วเขาก็จะไปลุ้น ของวันที่1มกราอีกเทื่อนึง อันนั้นก็จังมาว่ากันเนาะครับเนาะเอางวดนี้ก่อน ได้จับเงินหมื่นจับเงินแสนจับเงินล้านกันแน่นอนครับ ศรัทธามีบารมีเกิดครับผม อีหยังมันก็เกิดขึ้นได้ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี เดี๋ยว พระหลวงปู่เขาหลวงปู่ก็ยัง มีอยู่นะครับ มีอยู่ ผู้ใดอยากได้ก็ ทักไลน์มาหาบ่าวหน่องพระหลวงปู่ ตะกรุดก็ยังมีเพราะว่า เพิ่นจองไว้แล้วเพิ่นบ่เอาบ่าวหน่องก็เก็บไว้ ก็บ่ได้ซีเรียสหยังก็เก็บไว้ของบ่าวหน่องเองอยู่แล้ว ท่านผู้ใดอยากได้บ่าวหน่องก็สิแบ่งไว้ให้นะครับเนาะก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับได้จับเงินหมื่นจับเงินแสนจับเงินล้านเด้องวดนี้เด้อ มารับโชคไปนำกันกับอาจารย์นิรนามครับ16ธันวาคม68ศรัทธามีบารมีเกิดสวัสดีครับ